อย่างเช่นนะครับ New Plus Entertain ครับออกอากาศผ่านสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม แมน ที วี และสถานีโทรทัศน์ ไอ พี เอ็ม และข่าวสารผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท นิวพลัส ดอท ซีโอ ดอท ที เอช ครับ
ครับผมนะฮะอาจจะดูแปลกนิดนึงนะฮะแต่วันนี้ก็เป็นงานที่น่ารักนะฮะเราจะได้เจอกับน้องๆนะฮะที่นี่นะครับแต่ว่าก่อนอื่นอันใดนะฮะพวกเราคงจะพูดได้ไม่ดีนะครับเท่ากับผู้ใหญ่ใจดีของเราในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราขอเรียนเชิญครับคุณสุทธิพงษ์ด่านวิริยะเลิศกุลครับผมกรรมการผู้บริหารบริษัท ยู แอนด์ ที โอ Plus เปิดงานนะฮะมอบความสุขให้แก่น้องๆวันนี้ครับผม
ครับผมก็สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ผมในนามของ New Plus ก็ขอขอบคุณศิลปินทุกท่าน และก็สื่อมวลชนทุกๆคนนะครับ ที่ สละเวลามาร่วมงานในวันนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตเปิดงานในวันนี้ แล้วก็ขอให้น้องๆมีความสุขทุกๆท่านครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับผมครับขอบพระคุณนะฮะสำหรับคุณสุทธิพงษ์ด่านวิริยะเลิศกุลครับผมนะฮะเอาละฮะวันนี้เนี่ยบอกได้คำเดียวนะฮะว่าเดี๋ยวเราบรรดาพี่ๆนะฮะทั้งนักร้องนะฮะศิลปินจากโห เอ เอฟ มากมายนะครับแล้วก็ยังมีเหล่าบรรดาดารานักแสดงนะฮะอีกเพียบเลยทีเดียวนะฮะที่จะมามอบความสุขให้กับน้องๆนะครับเดี๋ยวยังไงดีพี่กีวันนี้เราจะมีอะไรให้น้องๆได้สนุกกันบ้างครับ
เริ่มต้นด้วยรายชื่อศิลปินก่อนดีกว่านะครับสำหรับศิลปินที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ มิสเตอร์ซันเดย์ครับจากสังกัดสยามไพเราะครับ พร้อมไหมครับพร้อมไหมฮะเอ <laughs> รุ่นพี่ผมเองนะคนนี้ต่อไปครับรุ่นเดียวกับผมนะครับน้องรอนภัทรพลนะครับหรือว่าน้องรอน เอ เอฟ ห้า ครับ รุ่นเดียวกันครับแต่เขาหล่อกว่าเยอะครับผมนะฮะมาต่อไปนะครับใน เอ เอฟ เหมือนกันนะครับน้องไบรท์นะครับและน้องเนสจาก เอ เอฟ เก้า ครับ เป็นคู่จิ้นสุดฮอตนะฮะวันนี้มาร่วมทำบุญนะฮะ ชาติหน้าจะได้เกิดมาคู่กันหรือเปล่าไม่รู้แฟนคลับน่าจะชอบนะฮะแบบนี้อ่ะมาต่อไปนะครับศิลปินนัทอลินครับจากสังกัด Spicy Disc ครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีศิลปินนะครับคุณน้ำหวานนะครับสังกัด เค พี เอ็น นะครับไม่ทราบว่ามาหรือยังนะฮะอย่างนะครับแล้วก็ดาราจากซีรีส์วัยรุ่นช่อง Modern Nine ที วี นะครับ Love Sick The Series วัยรุ่นรักวุ่นวัยรุ่นแสบนะครับน้องปลื้มและน้องเพลงครับ แล้วก็คุณมิกกี้สวิสครับสุกาสนงรนะครับคุณมิชลิดานะครับก็จะมาร่วมด้วยนะครับไม่ทราบมาถึงหรือยังนะ ยังมาไม่ถึงนะครับวันนี้ก็หลากหลายศิลปินนะครับที่ร่วมใจนะครับไม่ว่าจะอยู่ค่ายไหนก็แล้วแต่นะครับแต่สิ่งหนึ่งสิ่งเดียวที่มาร่วมกันวันนี้คืออยากจะมอบความสุขให้กับน้องๆที่บ้านครูหยุยแห่งนี้ครับขอเสียงจากน้องๆหน่อยได้ไหมครับ เงียบครับผมตื่นหรือยังครับเนี่ยตื่นยังครับ ตื่นแล้วนะกินข้าวยัง กินแล้วยังไม่กินเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กินนอกจากพี่ๆที่มา entertain แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะร่วมรับประทานอาหารกลางวันพร้อมๆกันด้วยครับมาที่ศิลปินท่านแรกเลยน้องๆขอเสียงให้พี่ๆหน่อยเลยศิลปินเร็วส่งเสียงหน่อยปรบมือส่งเสียงกรี๊ด เหมือนไม่มีแรงไม่ได้ชาร์จแบตกันเลยนะเนี่ยเราเนี่ย ที่นี่มีทั้งหมดกี่คนครับ หก อันนี้บอกหกสิบอันนั้นสี่สิบสาม อยู่ที่เดียวกันหรือเปล่าครับเนี่ยหรือหนีไปอยู่บ้านข้างๆไปตามเพื่อนกลับมาด้วย อ่ะน้องๆนะครับทั้งหมดก็เรียกว่าวันนี้เราจะมาร่วมกันนะครับทำกิจกรรมเต็มที่นอกจากฟังเพลงเพราะๆแล้วแล้วก็เล่นเกมกับพวกพี่ๆด้วยนะครับแล้วก็ทาง New Plus ของเรานะครับจะมอบของที่ระลึกนะฮะข้างหลังนี้เลยครับ น่าจะถูกใจน้องๆทุกคนครับ ตอนนี้ให้ศิลปินท่านแรกของเรานะครับนี่เตรียมตัวก่อนนะครับมิสเตอร์ซันเดย์จากสังกัดสยามไพเราะ คือพี่คนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่ ร้องเพลงคนเดียวโชว์เดี่ยวเล่นกีตาร์เสียงนุ่มมากต้องลองฟังดูแต่ไม่รู้วันนี้เขาจะมาในแนวเพลงไหนนะฮะเดี๋ยวให้เขาเซ็ตสักแป๊บหนึ่ง นี่